วันนี้เป็นวันที่เล่นยากและก็สนุกพอสมควรค่ะ เพราะว่าอาทิตย์วันนี้เนี่ยลมแรงมาก ซึ่งมีพาร์สามอยู่หลุมหนึ่งตีไฮบริดเต็มๆเลยค่ะ ไปแค่ร้อยสามสิบหลา แต่ก็เป็นอะไรที่ challenge ดีค่ะ วันนี้ก็ไม่ได้เสียอะไรที่น่าน่าเกลียดเกินไป ก็อาจจะมี up and down ไม่ไม่ได้หลุมหนึ่งแล้วก็ พอหลุมที่พาร์สามเนี่ยมัน on ไกลก็จะเริ่มพัตต์ยากพอลมแรงก็มีสามพัตต์สองที่เหลือก็ตีโอเคค่ะ แต่ว่าวันนี้แค่พาร์ห้าเก็บเบอร์ดี้ไม่ได้ค่ะ เป็นเพราะว่าพอลมแรงแล้วเนี่ยมันทำให้เราคิดมากขึ้นว่าเราควรจะเล่นช็อตอะไรที่แตกต่างจากเขาแล้วก็ เราใช้ประโยชน์จากลมทางไหนได้บ้างค่ะ เพราะว่าอย่างบางหลุมก็สามารถตีขึ้นไปได้แต่ว่า อย่างที่บอกก็ ไม่ง่ายค่ะ เพราะว่า พอมันมีลมด้านซ้ายไปขวา ซ้ายเนี่ยมันทำให้กะลำบาก แล้วก็กรีนที่นี่เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ก็แข็งพอสมควรคือ คือลมจะไปขวาไปซ้ายหรือซ้ายไปขวาก็จริง แต่เราก็ต้องเผื่อว่าลูกอ่ะมันจะต้องตกแล้ววิ่งไปขนาดไหนด้วยอะไรด้วยก็คือเป็นอะไรที่ challenge ค่ะ ก็คง ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็ทำให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามจะตั้งใจทำเบอร์ดี้ให้ได้พาร์ห้าค่ะ เพราะว่านั่นคิดว่าน่าจะเป็น key สำคัญ เพราะว่า ถึงแม้จะลมแรงแค่ไหนแต่พาร์ห้ามันก็น่าจะเก็บให้ได้ แล้วก็จะได้ได้ได้เปรียบเขาค่ะทีนี้ ถือว่าเป็นเรื่องยินดีสำหรับคนไทยนะคะว่ามีบริษัทจากคนไทย Trustgolf เนี่ยมาเป็นสปอนเซอร์ของ แอล พี จี เอ เลยก็มีความรู้สึกว่า ก็ต้องขอบคุณนะคะที่ว่า มีความเชื่อในนักกอล์ฟคนไทย โดยเฉพาะนักกอล์ฟผู้หญิงเนี่ยอยากจะสนับสนุนเยาวชน แล้วก็ทีมชาติหรือนักกอล์ฟอาชีพด้วยกันเองที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะสำหรับอนาคตของนักกอล์ฟไทยของเราค่ะ